เมื่อผมเกิดใหม่ในดินแดนตงเทียน ดินแดนตงเทียนนั้นคือดินแดนที่มีผู้ฝึกฝนวิทยายุทธกำลังภายในทุกคนที่เกิดมาในดินแดนนี้สามารถฝึกวิทยายุทธหรือกำลังภายในได้ต่างทั้งมีนิกายฝึกฝนหรือเรียกได้ว่านิกายเซียนแต่คนที่จะได้รับการฝึกฝนหรือฝึกตนนั้นต้องได้รับการเปิดทะเลปราณก่อนจึงสามารถเข้าบ่มเพาะพลังเพื่อเป็นศิษย์ของนิกายบำเพ็ญตนผมเป็นเพียงนักโบราณคดีที่เพิ่งปลดประจำการหลังจากการเป็นทหารเวลาเพียงสองเดือนที่ผมได้กลับมาเรียนต่อในสาขานักวรรณคดีซึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในตอนที่เข้าเปิดสุสานกับศาสตราจารย์ทำให้ดินถล่มและเมื่อตื่นขึ้นมาผมก็ค้นพบว่าผมนั้นได้มาเกิดใหม่ในดินแดนตงเทียนผมรู้ได้ยังไงนะหรอเพราะถึงผมจะเกิดใหม่ผมก็มีความทรงจำเกี่ยวกับโลกที่ผมจากมามันคล้ายกับทุกอย่างเพิ่งผ่านมาผมสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งประสบการณ์ที่เคยเป็นทหารหรือประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นนักวรรณคดีที่ศึกษาเกี่ยวกับวัตถุโบราณวรรณกรรมและศิลปะด้านงานเขียนมันเหมือนทุกอย่างจดจำได้ฝังใจ ตอนที่หนึ่งสุสานณ มณฑลกวางตุ้ง เป็นมณฑลทางใต้ของประเทศจีนผมมีชื่อว่าหลีเหวยเพิ่งปลดประจำการหลังจากการเป็นทหารตอนนี้ผมกลับมาทางมณฑลกวางตุ้งผมอาศัยในเมืองกวางเจาเป็นเวลาสองเดือนแล้วตอนนี้ผมศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองกวางเจาในคณะโบราณคดีหลังจากได้รับการติดต่อจากศาสตราจารย์ว่าค้นพบสุสานของจักรพรรดิสักพระองค์แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นของจักรพรรดิองค์ไหนซึ่งศาสตราจารย์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบคือศาสตราจารย์เหวินจากการค้นพบว่าประวัติความเป็นมาของสุสานนี้ไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ของจีนในยุคสมัยไหนเลยซึ่งศาสตราจารย์เหวินได้ติดต่อหาลีเหวยก่อนปลดประจำการหลังจากปลดประจำการก็ได้มาช่วยงานทางสุสานซึ่งพบว่าสุสานนี้เป็นของจักรพรรดิตงเทียนแต่ไม่พบว่าอยู่ในยุคสมัยไหนถึงแม้ว่าจะค้นพบตัวอักษรที่เป็นอักษรจีนยุคราชวงศ์แต่ไม่พบว่าจักรพรรดิองค์นี้คือจักรพรรดิองค์ใดในประวัติศาสตร์จีน ตั้งแต่ออกเดินทางมาพบว่าที่ตั้งสุสานตั้งอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำที่มีภูเขาน้อยใหญ่เรียงรายและพบผู้คนที่อาศัยแถบชนบทตลอดเส้นทางที่ผ่านมาด้านในหุบเขาห่างจากหมู่บ้านไป สามสิบ กิโลเมตรจะพบสุสานที่ค้นพบโดยมีเจ้าหน้าที่และพนักงานและนักโบราณคดีที่กำลังศึกษาวัตถุโบราณ มาแล้วหรือหลี่เวยครับศาสตราจารย์ มองดูตรงนั้นสินี่คือสิ่งที่เราขุดค้นมาตลอด ห้า เดือนขุดค้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นสุสานของจักรพรรดิองค์ไหนทุกสิ่งที่เราเห็นในนี้มันเหมือนกับไม่มีในยุคสมัยของแต่ละยุคสมัยและจากการที่เราศึกษามาได้บางส่วนนั้นพบว่าในยุคสมัยของสุสานแห่งนี้มีการกล่าวถึงการต่อสู้ของบุคคลสองคนซึ่งเป็นเจ้าของสุสานแห่งนี้และอีกผู้หนึ่งนั่นคือผู้ใดก็ไม่ทราบได้และจากที่ตรวจสอบวัตถุโบราณต่างๆในสุสานแห่งนี้มีอายุมากกว่า หนึ่ หนึ่งพัน ปีแต่ก่อตั้งเมื่อไหร่นั้นก็ไม่อาจทราบได้มันจึงถือว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ที่หลงลืมหรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ที่ไม่มีอยู่ในบันทึกตามประวัติศาสตร์ ครับศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เหวินแต่ผมคิดว่าฝนตกหนักขนาดนี้จะไม่เกิดปัญหาหรอครับศาสตราจารย์ ที่จริงฉันก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเรากำลังเหลือขั้นตอนสุดท้ายในการเปิดประตูสุสานด้านในเราต้องเร่งมือ ครับศาสตราจารย์ คลื่น คลื่น นั่นเสียงดังมาจากที่ไหน ศาสตราจารย์ครับเราต้องถอยเดี๋ยวนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงจากแรงสั่นสะเทือนเหมือนว่ากำลังมาทางนี้ตอนนี้เราอยู่ด้านในของสุสานถ้าเราไม่รีบแล้วก็ นั่นสิโอไม่นะนั่นมันโคลนถล่มลีเวยถอยเร็ววอวอวอศาสตราจารย์ไม่นะเกิดอะไรขึ้นที่นี่มันที่ไหนแล้วศาสตราจารย์ทำไมถึงรู้สึกว่าเราขยับตัวไม่ได้พ่อหนุ่มฟื้นแล้วหรือข้าเห็นเจ้านอนอยู่ริมลำธารคิดว่าเจ้าจะไม่รอดซะอีก ครับแล้วที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันถึงดูเด็กขนาดนี้ร่างกายนี่มัน เป็นอะไรไปพ่อหนุ่มทำไมเจ้าถึงพูดแปลกๆแบบนั้นเจ้าจำตัวเองไม่ได้หรือ แล้วร่างกายนี้มันเหมือนเด็กอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี คือว่ามันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยยอ ตอนที่สองหมู่บ้านลู่จิวพ่อหนุ่มเป็นอะไรมากหรือไม่เหตุใดเจ้าถึงร้องออกมาเสียงดังขนาดนั้นเจ้ายังไม่ดีขึ้นหรือ ไม่เราต้องใจเย็นใจเย็นเข้าไว้เรายังไม่รู้สถานการณ์ว่าตอนนี้มันคืออะไร เออไม่ทราบว่าคุณตาชื่ออะไรแล้วที่นี่มันที่ไหนช่วยบอกผมได้หรือไม่ ที่นี่คือหมู่บ้านลู่จิวข้าเห็นเจ้านอนอยู่ที่ลำธารข้าก็เลยช่วยเจ้ามาว่าแต่เจ้าเป็นใครมาจากไหนและเจ้าไม่ใช่คนแถวนี้หรือแต่จากสิ่งที่ข้าได้ยินเจ้าพูดมาเจ้าไม่ใช่คนแถวนี้งั้นหรือส่วนข้ามีนามว่าจางไห่หรือเจ้าจะเรียกข้าว่าผู้เฒ่าจางก็ได้แล้วเจ้ามีนามว่าอะไรแล้วเป็นไงมาไงเจ้าถึงได้มานอนที่ลำธารนั้น ผมมีชื่อว่าหลีเหวยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาอยู่ที่นั่นได้ยังไงแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หลีเหวยงั้นหรือจากฟังที่เจ้าพูดมาเจ้าจำอะไรไม่ได้หรือว่าเจ้าความจำเสื่อมงั้นหรือ ผมจำได้ชัดเจนแต่ว่า ช่างเถอะช่างเถอะเอาไว้เจ้ารักษาตัวเองให้หายค่อยบอกข้าก็ได้ยังไงก็มาทานโจ๊กก่อนเถอะข้าเห็นเจ้านอนสลบมาตั้งสามวันแล้วเจ้าไม่หิวงั้นหรือ หิวสิครับหิวมากด้วยเอาเถอะรีบกินซะเถอะถ้าไม่พอก็บอกข้าได้ครับขอบคุณส่วนยาข้าต้มให้เจ้าแล้วอยู่ด้านข้างเจ้าดื่มยาแล้วนอนพักก่อนข้าต้องออกไปเก็บฟืนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว ครับผู้เฒ่าจาง ไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนแล้วร่างกายนี่มันเป็นของใครทำไมเราถึงได้มาอยู่ในร่างกายนี้ไม่รู้ว่าศาสตราจารย์เป็นยังไงบ้างยังไงก็เถอะทำไมร่างกายนี้จึงได้เจ็บปวดขนาดนี้แล้วหมู่บ้านนี้อยู่ที่ไหนของประเทศจีนเอาไว้ผู้เฒ่าจางกลับมาค่อยถามอีกที ตื่นแล้วหรือเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือไม่ ครับผู้เฒ่าจางว่าแต่หมู่บ้านลู่จิวอยู่ที่ไหนของประเทศจีนช่วยบอกผมได้หรือไม่ ประเทศจีนงั้นหรือแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะของประเทศจีนที่เจ้าว่าข้าไม่ค่อยได้ยินชื่อว่าประเทศจีนเลยข้ารู้แต่ว่าหมู่บ้านลู่จิวตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองหนิงเหอในอาณาจักรตงเทียนเจ้าจำไม่ได้งั้นหรือออกข้าลืมไปว่าเจ้าความจำเสื่อม เมืองหนิงเหออาณาจักรตงเทียนนี่มันชื่อที่เราเห็นในสุสานนี่จากสิ่งที่ศาสตราจารย์กล่าวว่าไม่เคยพบเห็นหรือได้ยินชื่ออาณาจักรตงเทียนอยู่ในยุคสมัยใดแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งมันคงเป็นไปไม่ได้คงไม่ได้หมายถึงว่าเรามาอยู่ที่อาณาจักรที่เราไม่รู้จัก และคงไม่ใช่ว่าเราตายไปแล้วแล้วมาเกิดใหม่ที่นี่งั้นหรือไม่จริงน่าแต่ว่าร่างกายนี้มันช่างเถอะยังไงก็ต้องหาข้อมูลก่อนแล้วกัน ท่านผู้เฒ่าจางแล้วท่านอยู่คนเดียวงั้นหรือ ใช่แล้วละข้าอยู่คนเดียวข้าก็เป็นเพียงชายแก่ที่อาศัยในหมู่บ้านและหาของป่าขายประทังชีพแค่นั้นอันที่จริงข้าอาศัยอยู่กับภรรยาของข้าแต่นางเสียไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แล้วท่านผู้เฒ่าไม่มีลูกหลานงั้นเหรอ ข้ามีลูกชายหนึ่งคนแต่ตอนนี้เขาแต่งงานไปแล้วอาศัยอยู่ในเมืองส่วนข้าไม่ชอบความวุ่นวายก็เลยกลับมาที่หมู่บ้านนานๆทีลูกชายถึงจะมาหาเอาไว้พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อบอกกล่าวว่าเจ้าจะมาอาศัยที่นี่อย่างน้อยเอาไว้เจ้าหายดีกว่านี้หรือว่าเจ้าจำได้ค่อยกลับไปข้าก็ไม่ว่าหรอกถ้าเจ้าจะอาศัยอยู่กับข้าชั่วคราวเจ้าก็อายุเพียงแค่นี้ข้าก็ไม่รู้ว่าเหตุใดเด็กอายุแค่นี้ถึงได้มาอยู่กลางป่าแล้วก็ยังจำไม่ได้ว่ามาจากที่ไหน ขอบคุณผู้เฒ่าจาง เช้าวันรุ่งขึ้น หลีเว่ยมาเถอะมากินข้าวอีกสักพักข้าจะพาเจ้าไปหาหัวหน้าหมู่บ้านกินให้เยอะๆเมื่อวานได้ปลามาจากแม่น้ำ ขอบคุณท่านผู้เฒ่าจาง อย่างไรเจ้าก็จะอยู่ที่นี่เจ้าก็เรียกข้าว่าปู่จางเถอะ ครับท่านปู่จางเหอเหอดี หลังจากกินข้าวเสร็จหลี่เหวยก็เดินออกจากบ้านผู้เฒ่าจางไปพบหัวหน้าหมู่บ้านหลังจากเดินออกมาพบว่าหมู่บ้านนี้มีประชากรในหมู่บ้านเพียงหนึ่งร้อยกว่าคนบ้านบางหลังก็ทำมาจากไม้และดินหลังคามุงด้วยหญ้าซึ่งเหมือนหมู่บ้านในชนบทของประเทศจีนซึ่งหมู่บ้านลู่จิวนั้นถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาและมีแม่น้ำตัดผ่านทำให้รู้สึกเหมือนหมู่บ้านกลางหุบเขาโดยแท้จากที่ฟังผู้เฒ่าจางเล่ามาว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านทางตอนใต้ที่ห่างไกลจากเมืองหลวงแล้วก็ยังมีหมู่บ้านมากมายที่ห่างจากเมืองหลวงซึ่งหมู่บ้านลู่จิวก็เป็นหนึ่งในนั้น ฝากกดคนละหนึ่งไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ